เฮ้ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำอยู่ใต้ ต้นมะพร้าว oh my god เฮ้ย you โอ้โหนี่ทุกคน iguana โอ้ เจ้า iguana ว้าวแล้วอยู่กับเจ้าจระเข้แล้วก็ ช้าง ว้าว iguana ตัวใหญ่ และนี่ก็ crocodile crocodile ก็มาจากน้ำ โอ้นี่เจ้า elephant ช้าง นี่ช้างโอ้ นี่ช้างจะ โอ้นี่ที่ทุกคน เจ้าจระเข้ก็ได้มาจะมากินช้างหรือเปล่าวะ มีคิงคองมีลิงด้วยลิง chimpanzee นี่เจ้าลิง chimpanzee อ๋อ ลิง chimpanzee โอ้โห ว้าว เดี๋ยวเอาช้างมาเดินตรงนี้ดีกว่าทุกคน เจ้าคิงคอง อ้าว เอ้ยเจ้าไดโน จระเข้ crocodile elephant elephant เฮ้ย iguana ฮ่าฮ่าฮ่า เย้สุดยอดเลยทุกคน Mammoth โอ้เจ้าคิงคอง เฮ้ยเฮ้ย you เฮ้ย ไปช่วยกันหน่อยแล้ว oh my god ดูนี่สิ เฮ้ย oh my god โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye โอ้โห